สวัสดีครับอยู่กับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆ
อยู่กับ อีทิวแรด
เรื่องราวบ้านๆนะครับเล่าผ่านออนไลน์ครับ วันนี้ พบกับ อาชีพใหม่อีกแล้วครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอาชีพอีกแล้วครับ
เขาตั้งฉายาให้มันเลยอีแรดไม่ใช่เหรอพี่
ขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับที่ผมเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยครับ จาก อะไรมั่งก็ไม่รู้เลี้ยงไก่มั่ง เอ้ย ต่อไก่จะไปลงเห็ดแต่นี้เป็น วันนี้ผมจะพาไปปลูกฝรั่งครับถ้า ใครสนใจตามผมมาเลยผมจะพาไปปลูกฝรั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศการปลูกฝรั่งครับ ฝรั่งพันธุ์อะไรนะ กิมจูนะครับผมยังเรียกไม่ถูกเลย อันนี้ไม่ใช่ส่วนของผมหรอกแต่ผมมาปลูกฟรีๆนะครับ เพราะว่าอยากได้ภาพ เอาไปอวดชาวบ้านเพื่อนๆนะครับ
พูดง่ายๆก็คือสร้างภาพค่ะ
<laughs> นอกเรื่องมานานแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการปลูก บักซีดากันดีกว่าครับจริงๆแล้วเราจะทำเป็นลานกางเต็นท์ครับตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์สวยงามครับ วิวทิวทัศน์สวยครับ mountain ส่วนด้านนู้นเป็นเขื่อนครับเขื่อนห้วยยางครับเขื่อนห้วยยาง สามารถที่จะ กางเต็นท์ผมไปกางแล้ว2-3คลิปที่ผ่านมากางเต็นท์ได้เดี๋ยวตอนนี้ไปดูการปลูกฝรั่งกิมจูกันก่อนดีกว่าครับ ฝรั่งใส่กระสอบมานะครับ จริงๆแล้วเราต้องใส่แหลกมานะครับ ป้องกัน มันโยกครับรากมันดินมันจะแตก แต่นี้เราทำแบบ รีบร้อน <laughs> ให้เสร็จครับ บรรยากาศดีไหมครับ ภูเขา นี่ครับ เป็นลานกางเต็นท์ต่อไป นี่ครับเป็น FC ผมเองติดตามผมมาตลอด
อันนี้จะปลูก
ดังๆพูดดังๆปลูกมักสีดาครับเดี๋ยวผมขึ้นซับไตเติลให้เพราะว่าเสียงไม่ค่อยดังครับไมค์ไม่มี
บักซีดานะคะ
ปลูกเอาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ สาธิตทองจันทร์หน่อยดิ สาธิตปลูกยังไง
อันนี้ค่ะก็คือแบบว่าเอาดินกลบเฉยๆนะคะแล้วก็ปล่อยมันเลยค่ะแล้วก็รดน้ำค่ะที่เหลือก็รอเก็บได้เลยค่ะ
<laughs> รดน้ำให้ ท่านผู้ชมจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวเอามาอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวสาธิตใหม่ครับอีกต้นหนึ่งครับ
ขั้นตอนแรกก็คือแกะถุงออกนะคะ
แกะทุ่งครับปลูกทั้งทุ่งเลย
ก็คือว่าจะแกะยากนิดนึง
ปลูกทั้งทุ่งเอ้ยปลูกทั้งทุ่งไม่ได้ครับต้องแกะทุ่งออกก่อนอย่าให้รากอย่าให้ดินมันแตกครับ ตรงนี้เป็นลุ่มที่ เราใช้แมคโครคุยออกนะครับแมคโครขยุกขยุ่ยอ่ะเขาเรียกอะไรวะ <laughs> คุยออกแล้วก็เจาะคุยขึ้นเป็นลุ่มเอาเจาะหน่อยเดียวนะครับ
อะเจาะ
<laughs> ผมใช้คำอาจจะไม่ถูกครับผมเป็นลาว ลุ่มเล็กๆอ่ะแล้วเอาดินที่มันไม่เป็นก้อนนะครับ
ใส่ค่ะ
ใส่ลงไปครับจริงๆแล้วมันต้องมีอะไรนะใบไม้หรือว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรมาวางแต่เราไม่มีเรารีบ
ไม่มีค่ะ
ไม่รู้ผลผลิตมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามดูแล้วกัน ผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าผลผลิตมันจะ สวยงามแค่ไหน ผมว่าเอาแค่ให้มันไม่ตายก่อนขั้นแรก ก็ใช้ได้คือการไม่ให้ตายเนี่ยตอนนี้แดดมันร้อนเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้สแลนนะครับคุมสแลนกลาง แต่เราไม่ต้องครับเราใช้ รดน้ำให้ชุ่มไว้ก่อน ตอนนี้เป็นเดือน ใกล้กุมภาแล้ว อากาศที่นี่ก็ร้อนเลยสังเกตบนภูเขาได้ครับมันจะแดงมากเลย อากาศ ก็จะร้อนจัดครับตอนกลางวันเอาไปเปิดน้ำใส่กูครับไปดีกว่า นี่ครับเป็น ระบบน้ำของเราเป็นสปริงเกอร์ครับ อยู่บนนู้น เนี่ยดินก้นหลุมให้มันร่วนๆนะครับ เพื่อที่รากมันจะได้เดินครับ
ต้องตามกฎหมายแล้วด้วย
ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะจับกล้องไงล่ะแต่ดี โอ้มือสั่นครับ นี่ครับเห็นต้นไหมครับ ปลูกกดเรากดดินให้แน่นครับปลูกแบบหมักง่ายหน่อย <laughs> ปลูกแบบรวดเร็วครับจริงๆแล้ว การปลูกต้นไม้ต้องพิถีพิถันกว่านี้ครับ เสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับเราต้องเอาไม้มาเสียบเดี๋ยวผมหาไม้เสียบ ให้ดูครับ ไม้ไม่ได้เรื่องเลยหาไม้เสียบให้หน่อยนี่ครับหลักแบบเนี้ยใช้หลักแบบเนี้ยเสียบลงไปครับ แล้วก็ผูก แบบเนี้ยครับ เพื่อไม่ให้ ลมมันพัดโยกรากมันจะขาดนะครับ หรือมันสะเทือนต้นมันสะเทือนมันก็จะช้ำครับ จริงๆแล้วก็ต้องมีสแลนคุมด้วยหน้านี้ร้อนมากใช้สแลนคุมครับ นี่ครับวิธีการให้น้ำ ล็อกหัวสปริงเกอร์ไว้ให้มันโดนแต่ไอ้นั่นโดนแต่ต้นฝรั่งครับ มันสาดลงมาใส่นะครับ พยายามให้มันบานไปทั่วหญ้าจะได้ไม่รก แต่ไงก็รกอยู่ดีครับหญ้า เพราะดินมันงามครับหญ้ามันเลยรก เราก็ตัดเฉพาะโคนต้นก็พอละ ได้ใส่ปุ๋ย บางอย่างนะ ฮะ
ไปดงฝรั่ง ข้ามา
นี่ลูกฝรั่ง <laughs> ลูกติดเดียวเลย ลูกนี้นี่ครับ ออกลูกแล้วครับฝรั่ง